และตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Toyota Motor ประเทศไทยครับในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับ เรามาดูกันว่ามีรถคันไหนที่เป็นไฮไลท์บ้าง รวมไปถึงมีโปรโมชั่นอะไรเด็ด ๆ ให้พวกเราชมกันบ้างครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่กับคุณณัฐธรศรีนิเวศ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยครับ สวัสดีครับพี่ยาวครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห คอนเซปต์การจัดนี้บ้างครับ
ก็คอนเซปต์ของเรานะครับ คอนเซปต์ปีนี้ TOYOTA มาในธีม Move your world นะครับ Move all opportunity นะครับขับเคลื่อนทุกโอกาสให้เป็นจริงครับ ปีนี้เราก็นำรถมาแสดงหลากหลายรุ่นมากเลย ครบทุก line-up นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหนนะครับ เรามีข้อเสนอพิเศษสุดสำหรับรถทุกรุ่นนะครับ รวมทั้งเรื่องของรถพลังงานไฮบริด รถเชิงพาณิชย์ แล้วก็รถยอดนิยมใน segment ต่างๆ ครับ ก็สำหรับรถเพื่อการพาณิชย์นะครับ ตอนนี้เราเอาตระกูล Hilux Revo มาครบทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว สี่คูณสี่ จี อาร์ Sport นะครับ Z Edition Prerunner Rocco นะครับ แล้วก็กระบะท้ายเรียบพร้อมดัดแปลง Hilux Champ ของเรานะครับ ก็จะมีรถดัดแปลงมาให้ดูเยอะแยะเลย แล้วก็ King of เอ่อ พี พี วี นะครับ Fortuner พร้อมชุดแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Leader Legender แล้วก็ตัวชุดแต่งเอ่อ Wide Body นะครับล้อแม็กอลลอยจาก Lenso เราเอามาโชว์ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็รถยนต์นั่งรุ่นต่างๆนะครับ ก็ล่าสุดก็ยอดนิยมก็ Pop Up the Town ก็เป็น Yaris ATIV ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ Special Edition นะครับ ด้านหลังนี่นะครับ เป็นตกแต่งพิเศษรุ่น Nightshade เรียก Yaris ATIV Nightshade แล้วก็ Hatchback ยอดนิยม Yaris นะครับ หรือว่ารถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะครับ Toyota Veloz ครับ เรียกว่ามาครบทุกรุ่นจริงครับ
ครบจริงๆนะฮะยิ่งกว่าครบนะฮะหลากหลายสุดๆครับ food truck ยังมีเลย
ก็มีครับ
ครับอยากให้พูดถึงไฮไลท์ของปีนี้ครับว่ามีรถอะไรบ้างครับที่อยากจะไฮไลท์เป็นพิเศษ
ครับ ก็ปีนี้นะครับเรามีรถเยอะมาก ปีนี้ก็อย่างเช่นรถไฮบริดนะครับ Mid Size Sedan ขายดีอันดับหนึ่งตอนนี้ก็เป็น All New Camry นะครับ ตัว Hybrid เอส ยู วี นะครับก็จะเป็น Yaris Cross Corolla Cross แล้วก็ Corolla Altis เอ่อ Hybrid จี อาร์ Sport นะครับ แล้วก็ตัว Innova Zenith นะครับ แล้วก็แน่นอนนะ เอ็ม พี วี สุดหรูก็มีทั้ง Alphard แล้วก็ Vellfire เอาเข้ามาโชว์ด้วยครับ
นี่ฮะเรียกว่าทุกคนจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นขับเองหรือว่าจะมาเป็นครอบครัว
ครับ ใช่ครับ ได้หมด
นั่งสบายๆยิ่งใหญ่
ครับ
แล้วก็ขนของได้สบายๆแน่นอน
ครับ ครับ ได้ครับ
ด้วยนะครับโปรโมชั่นมีอะไรบ้างครับพี่ยาวครับ
อ๋อเราเรียกได้ว่าทุกคันมั่นใจนะเราไปสุดทุกดีลครับกับ TOYOTA เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจเรื่องคุณภาพรถความไว้วางใจอันดับหนึ่งนะครับสบายใจกับดีลที่เรียกว่าดีที่สุดนะครับแล้วก็เรามีศูนย์บริการทั่วประเทศที่รองรับอยู่แล้ว สามารถมาที่นี่หรือไปที่ศูนย์บริการก็ได้ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ในโอกาสนี้เนี่ยเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้านะครับที่มั่นใจในรถลูกค้า ที่ใช้รถไฮบริดนะครับทุกรุ่นนะครับรับฟรีนะครับ Toyota Smart Plan นะครับเป็นแพ็กเกจการให้บริการเช็คระยะตั้งแต่ หมื่น ถึง ห้าหมื่น กิโลเมตรฟรีนะครับขยายการรับประกันสูงสุดถึง ห้า ปีนะครับหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับเมื่อเข้าเช็คระยะตามกำหนดนะครับแล้วก็ขยายเวลาระยะรับประกันนะครับของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ สิบ ปี และการรับประกันระบบไฮบริด ห้า ปีนะครับไม่จำกัดระยะทาง
เรียกว่า Toyota Thailand จัดเต็มจริง ๆ นะฮะสำหรับปีนี้ฮะทั้ง
ครับ ครับ
Line Up รถที่มาแบบว่าหลากหลายนะฮะ
ครับ
คุ้มค่าสุด ๆ นะครับสำหรับความน่าสนใจอื่นๆนะฮะที่พี่อยากจะพูดถึงมีอะไรบ้างครับพี่เยา
ครับ ก็จริงๆก็ไม่เพียงรถยนต์นะครับเรื่องของการให้บริการต่างๆนะครับเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็น T-Connect นะครับ Toyota Sure Accessory นะครับหรืออุปกรณ์ตกแต่ง จี อาร์ Collection หรือก็การใช้รถแบบใหม่ Kinto นะครับลักษณะการเช่าใช้เราก็มีให้บริการนะครับแล้วก็แน่นอนคงไม่ใช่แค่สินค้าและบริการก็เราก็มี Entertainment นะครับ
ครับ
เป็นมินิคอนเสิร์ต mini talk on stage นะครับกับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังและศิลปินชื่อดังนะครับตลอดระยะเวลาการจัดงานของเราครับ
สุดยอดจริง ๆครับ
ครับ
อย่าลืมแวะมาที่บูธของบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ ในบางกอก International Motor Show ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ ขอบคุณมากครับพี่เยาครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม เรียกว่าครบจริง ๆ ครับสำหรับบูธ TOYOTA ในปีนี้นะครับ ที่ Motorshow สองพันยี่สิบห้า ครับ ใครที่สนใจนะครับ รถที่หลากหลายครับ จะเป็น Family หรือจะขับเอง หรือว่าจะเป็นรถดัดแปลงแบบนี้ก็แวะมาที่บูธของ Toyota Motor ประเทศไทยได้เลย